ครับพี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ เวลาเดิม ดึกเหมือนเดิม นะ เกือบจะบวย เพราะฉะนั้น มาถึงวันนี้ พี่น้องทุกเขต ในกทม. ต่างจังหวัด ก็เริ่ม จุดเทียนกันมาหลายวัน เพื่อสันติภาพ แห่งเสรีภาพ พระราดอนภาพ พี่น้องครับ วันนี้ ในช่วงบ่าย ที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิ ในด้านมุมของใกล้ โรงพยาบาลราชวิถี ก็ได้มีระเบิด ก็ไม่ทราบฝ่าย แต่เขามีหลักฐานในคลิป คนที่ยืนปาคนที่ยืนคว้างลูกระเบิด พี่น้องครับ เขาทำทุกวิธีทาง เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ แต่ไม่รู้ว่าพวกเหล่านี้ จิตใจเขาทำด้วยอะไร มวลชนด้วยกัน ที่มาด้วยกัน แต่ต่างก็ฝ่ายพรรคพวกเพื่อนฝูงของเขาที่มาจากสารทิศสารทาง บางคนก็บอกว่า ต้องฉับฉวยโอกาสนี้หน่อย ได้1,000 2,000ก็ไป แต่ก็ต้องถามไปดังๆว่ามันคุ้มหรือเปล่า พี่น้องกรุงเทพ ทุกหัวระแหงทุกเขต เริ่มบ่นกัน บางคนจุดธูปเทียน ทุกเขตทั่วทุกสารทิศ ก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่สีไหนสีเหลืองสีแดงสีอะไรก็ใส่แล้วก็มาจุดเทียนร่วมกัน ผมก็อยากถามดังๆเหมือนกันว่า อยู่ฝั่งพรรคประชาธิปัตย์ ยังจะมาด้านแล้วก็มาจุดร่วมกับเทียนพี่น้องเสื้อแดงที่ใส่เสื้อขาวเสื้อหลากสีมาร่วมจุดเทียน ก็อยากถามดังๆดังกล้องให้ออกไปทั่วโลกของไทยไว้ .org แล้วก็พี่น้องที่ฟังทางบ้าน จิตใจของเขา มันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่จิตใจกว้างขวางเหมือนกับคนเสื้อแดงหรือเปล่า หรือเขาคิดมีอะไรแอบแฝง จิตจุดเทียนไป จิตใจก็สาบแช่งไป พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมก็ไม่รู้จิตใจของพี่น้องที่เขาเข้าไป ยึดตรงนั้นตรงนี้ ทำให้ส่วนราชการเสียหาย แล้วก็ไม่มีโอกาสเดินหน้าทำงาน งานที่ค้างก็ยุติ พี่น้องที่ได้ไปติดต่อประสานงานที่รับผิดชอบก็สะดุด แกนนำบางคนยังอวดอ้างตัวเอง จัดการรัฐมนตรีคนนั้น กี่คนทั้งหมดเป็นทีมไล่ล่านายก ไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่ด้วยกันแท้ๆมึงยังดูแลกันไม่ได้แล้วมึงจะไปติดตามคนนั้นติดตามจัดการคนนั้นคนนี้ ตัวเองยังติดตามยังจัดการเองไม่ได้แล้วมึงจะให้ไปติดตามคนนั้นคนนี้ และอีกไอ้ตัวเสือกอ่ะ กกต.ไอ้สมชัยนี่ พี่น้อง จัดหนักให้หน่อยนะ ก็บอกแล้วว่าไอ้นี่มันชอบเฉือก ไม่รู้ว่าเฉือกหรือเสือกอะไรกันแน่ อยู่ดีๆพยายามฟาดงวงฟาดงา คุยคนเดียวคือนายกรัฐมนตรี ไอ้เหี้ยนี่มึงเข้าไปมาเดือนกว่าๆแล้วมึงยังมาอวดมาอ้างตัวอีก แล้วมึงคิดอะไร ออกจากมาจากบูสกาย อยู่กับพันธมิตร ทั้งโดนทั้งด่าทั้งว่าสารพัดทักษิณอย่างโน้นทักษิณอย่างนี้ แล้วบอกทักษิณต้องจัดการ ระบอบทักษิณคือประชาธิปไตยหรือไง แล้วมึงยังไม่รู้เหรอว่าระบอบทักษิณคือประชาธิปไตย ทักษิณเขาทำให้พี่น้องได้ลืมตาอ้าปาก กองทุนหมู่บ้าน30 บาทรักษาทุกโรค พี่น้องเขาได้ แหมอยากจะพูดดังๆอยากจะพูดให้มันสมใจแต่ก็ยังห้ามจิตใจ ห้ามปากไว้ ก็รู้อยู่แก่ใจ บางคนจบ แพทย์จบหมอมา ก็อย่างเดียวคือไม่เอาทักษิณไม่เอาพรรคเพื่อไทย เขารู้กันทั้งนั้นแหละ มันขัดผลประโยชน์30 บาทรักษาทุกโรค ไม่จำเป็นต้องมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน รักษาโรคให้หายขาด30 บาทรักษาทุกโรค แล้วถามมึงหน่อย มึงอิจฉาไปทำไม พี่น้องประชาชนคนรากหญ้า เขาก็ต้องอาศัยเงินภาษีของเขา แล้วก็ไปจัดการบริหาร เพื่อที่จะให้พี่น้องผู้เสียภาษีได้รับประโยชน์ สมาชิกของประชาธิปัตย์เนี่ย ผู้ที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่เคยมีปัญญาความฉลาดเฉียบแหลม เหมือนคนเสื้อแดงหรือเปล่า เคยคิดบ้างไหม ลุงป้าน้าอาที่อยู่บ้านนอกบอกต่างจังหวัด ลูกชาวไร่หลานชาวนา ศักยภาพของเขาไม่มีทุนที่จะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ ทักษิณชินวัตรเปิดโอกาส ให้มีผู้ที่ เรียนเก่ง ความฉลาดในด้านหลักแหลม หนึ่งทุนหนึ่งตำบลให้ไปเรียนต่างประเทศ มีไหมทุกยุคทุกสมัยไม่เคยมี ทักษิณชินวัตรเป็นรัฐบาลเป็นนายกแล้วจัดให้คนได้โอกาส แล้วยังไม่มีความฉลาดหลักแหลมที่จะพยายาม สร้างบ้านนี้เมืองนี้ให้เจริญก้าวหน้า นี่ไงประชาธิปัตย์เลือกตั้งทั้งทีทุกทีแล้วไม่เคยชนะเลือกตั้ง แล้วเขาจะไปเลือกคุณทำไม เลือกเข้ามาแล้วก็ไปโกงบ้านโกงเมืองชิบหายวายวอดทิ้ง สารพัดสารเพให้พี่น้องได้ดูต่างหน้า มาร์คมาร์เก็ตนี่ก็กลัวคนอื่นเขาได้เปรียบ กลัวคนอื่นเขา แล้วก็จัดการเอาซะ สถานีตำรวจ396สถานีมีแต่เสามีแต่กองหินกองอิฐกองทราย ทิ้งไว้ให้พี่น้องได้ดูต่างหน้า พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน ก็รู้อยู่เต็มอก ประชาธิปัตย์เขารู้กันทั้งนั้น แต่ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่นึกว่าประชาชนเขาจะไม่รู้ทัน ฝากไปถึงองค์กรอิสระ สถาบันองค์กรอิสระเขาดีอยู่แล้ว แต่คนที่ไปทำงานมันเหี้ยเอง สถาบันทุกสถาบัน มันดีมันงามอยู่แล้ว แต่คนที่ไปทำงาน คนที่ไปนั่งอยู่นั้นทำอยู่นั่น จะให้พูดยังไงดี ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน จัดการตั้งแต่พรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน พรรคของตาบันหารก็โดนไปด้วยร้องไห้ร้องห่มสารพัดสารเพ สงสารคนเฒ่าคนแก่ในวันนั้น ตุลาการก็นึกขึ้นได้ คิดว่าจะเอาแบบเดิม ประชาชนเขาหูตาสว่างไปหมดแล้ว แล้วก็วันนี้ ย่างเข้ามาเป็นเดือนแล้ว เป็นไงพี่น้องที่อยู่กรุงเทพ แล้วก็วางตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่หลักสูง เป็นชนชั้นที่ดี เป็นไงนะเรียกโจรเข้ามาบ้านเป็นไงกทมเป็นยังไง ชิบหายไหมคราวนี้ รู้ไหมการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ เป็นล้านแสนแล้ว มันไม่ใช่เป็น5 6 7 8 ล้านแสน พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทั่วทุกสารทิศเขารู้ว่าพวกนี้ ในการวางแผนจัดการเป็นระบบ คนที่อยู่เบื้องหลังพยายามเอาเลยเอาเลย ถอยแล้ว ไม่ถอยได้ไง เงินฝากไว้ทั่วโลกทั่วประเทศเขาจะยึด ไม่รู้ว่า ใครมั่ง ที่มีธุรกิจต่างประเทศที่มีเงินฝากไว้ทั่วทุกประเทศ ถอยแล้วถอยแล้ว ไอ้เทือกก็เริ่มแล้วหาที่จะลงก็ไม่มี เอาไปเอามาพาพี่น้องไปปิดตรงนั้นปิดตรงนี้ สร้างความฉิบหายให้กับพี่น้องกทม พ่อค้าแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ ผลกระทบไปด้วย พี่น้องที่รักทั้งหลาย ความอดสูแบบนี้ ในเมื่อคนพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยอดกั้นไม่ได้เนี่ยรู้ไหมอะไรมันจะเกิดขึ้น ฝากถึงหน่อย คนที่มีอำนาจใหญ่บาทหลวงเนี่ย คิดหน่อยมีความฉลาดหน่อยทำยังไงประเทศชาติจะเดินหน้าไปได้ บ้านนี้เมืองนี้มันจะได้เทียบเคียงเจริญก้าวหน้าเหมือนประเทศอื่นเขา หรือจะตามตุลาการล่ะ กู้มาทำไม2 จุดล้านล้าน ไอ้นี่ก็ มันจะออกมาเป็นนายกดีเปล่า ถ้าใครก็ตามทำงานในหน้าที่มีบทบาทของตัวเองไม่นอกจากบทบาทของตัวเองมันจะไม่มีปัญหา เขาเรียกว่าเสือกไง คิดว่าตัวเองเป็นเทวดาหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ทุกครั้งทุกคราว ไม่ว่าจะมีการชุมน้อยชุมนุมน้อยชุมนุมใหญ่ที่ไหนก็ตามย่อย พี่น้องเสื้อแดงก็ร่วมให้กำลังจิตกำลังใจกัน พี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน ก็ขอเป็นกำลังจิตกำลังใจ ที่ฟังสถานีวิทยุร่วมกวป.ที่ถ่ายทอดสด แล้วก็ได้รู้ทุกรูขุมขน ว่าองค์กรอิสระจะจัดการรัฐบาลยังไงแล้วก็เป็นไปตามที่คาดคิด เพราะฉะนั้น ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ดูการถ่ายทอดสดของ thaivoice.org ฟังสถานีวิทยุในขณะนี้ถ่ายทอดสดจากศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการปากน้ำ แล้วพี่น้องก็ได้รู้ได้ทราบกันว่าความจริงมันเป็นยังไง ม็อบอยู่ทุกวันนี้ ตัดเทือกหมดแล้ว หมดที่จะไป แล้วก็เดินงอกงอกงอกอยู่นั่นแหละรับบริจาคไปตามถนนหนทาง แล้วก็ปาระเบิด เล่นกันเอง คิดหรือเปล่าว่ามวลชนเขาก็เป็นคนที่มีจิตใจเหมือนกัน มีจิตใจที่ทำด้วยอะไรก็ไม่รู้ฆ่ากระทั่งมวลชนของตัวเองฝากไว้ตรงนี้ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทุกคนประชาชนเขาต้องการความเจริญประชาชนเขาต้องการกำลังใจ ให้เศรษฐกิจนี้ได้ดีขึ้นได้ดีขึ้นได้ดีขึ้นประชาธิปไตยจะต้องเต็มไปอย่างแน่นอนพี่น้องขอบคุณครับ